ครับวันนี้ก็กำลังเข้าสู่ปราสาทแปดเหลี่ยมนะครับ เราจะมาดูเทคโนโลยีการก่อสร้างปราสาทแปดเหลี่ยมเป็นยังไงนะครับตรงนี้คือบรรยากาศนะครับข้างนอกของ ปราสาทแปดเหลี่ยมนะภาษาเขมรเรียกปราสาทใบจรุง นะครับปราสาทใบจรุงนะครับนี่คือ เราเข้ามาข้างในนะครับร่มรื่นมากครับเป็นป่า นะครับเป็นป่านะครับ นะ นี่คือก็จะมีช่วงของ กำแพงนะครับ กำแพงป่านะครับเป็นคัน นะครับ ก็จะขึ้นมาก็เป็นคล้ายๆกับ บันไดนะครับซุ้มประตู เรียกซุ้มโคปุระนะครับ ก็เป็นหินทรายนะครับ โอเคนะก่อด้วยอิฐ นะครับก่อด้วยอิฐนะ ขึ้นมาตรงนี้เป็นซุ้มประตูครับโคปุระ นะซุ้มประตูข้างหน้านะเราจะไปเจอ ปราสาทแปดเหลี่ยมนะครับ เดินลงมาครับ โอเค นี่คือบริเวณข้างใน นะครับ ค่อนข้างสมบูรณ์ครับตรงนี้นะครับ นะ มีกลุ่มปราสาทด้วยกันอยู่ 3-4 ปราสาทนะครับ นะอันนี้คือน่าจะเป็นปราสาทเมนประธานนะครับ สวยงามมากครับ ผมเพิ่งเคยเห็นปราสาทที่อยู่ในป่านะครับ นี่คือลักษณะ ของปราสาทครับผม มีรูปเรียกว่า เป็นรูปครุฑนะครับเป็นครุฑอ่ะนะครับ ข้างใน ตัวปราสาท แปดเหลี่ยมนะครับปราสาทแปดเหลี่ยมคือหมายถึงว่าโครงสร้างทางด้าน สถาปัตยโยธานะครับปราสาทแปดเหลี่ยมเห็นข้างฝาเห็นไหมครับ นะมันจะมีรูปเขาเรียกว่าขึ้นโครงไปก่อนแล้วค่อยแกะ นะแกะเขาเรียกว่าแกะอิฐทีหลังเห็นไหมครับ จะมีรูปแล้วแกะอิฐตามทีหลังนะครับก็จะขึ้นเครื่องอิฐไปก่อนแล้วเขาเอาแกะอิฐออกคือแกะสลักตามนะครับด้วยวิธีการนี่คือเทคนิคในการสร้างปราสาท แปดเหลี่ยมซึ่งเกี่ยวกับโครงสร้างนะปกติเนี่ยเราจะเห็นแค่ตัวเรือนตัวอาคารเป็นแค่สี่เหลี่ยมใช่ไหมครับแต่นี่คือการเป็นแปดเหลี่ยมเพื่อถ่ายแรงนะครับว่าจะเป็นการถ่ายแรงนี่คือเก่งมากนะจะเห็นว่า ตรงมอต้าก็คือตรงปูนกาวผสมนะ จะไม่เห็นส่วนประกอบของปูนเลยนะจะเนียนมากนะครับ เรา close up มาใกล้ๆนะปกติเนี่ยถ้าเราก่อฉาบพวก งานก่อปูนเนี่ยมันจะมีจุด ต่อนะระหว่างจอยนะครับอิฐก้อนต่อก้อนนะครับแล้วขนาดของอิฐเนี่ยค่อนข้างที่จะสมมากนะครับใกล้เคียงกันมากนะครับนี่คือปูนเชื่อมนะอาจจะใช้ยางไม้หรืออาจใช้อ้อยนะสมัยก่อนนะก็ยังทนอยู่นะครับนี่คือยุคที่เก่าแก่นะก่อนยุคพระนครคือก่อนนครวัดนครธมนะครับนี่คือสมัยพระเจ้าอีสานธนประมาณอนุ อาณาจักรแห่งอาณาจักรเจลา นะครับเจอกันครับผม ครับสวัสดีครับวันนี้พาเดินเข้ามาข้างใน ตัวปราสาทกลุ่มปราสาทแปดเหลี่ยมนะครับ ปราสาทใบจรุง นะครับ นี่คือ โครงสร้างนะครับโอ้โห ยาวไปถึงนู่นเลยครับเนี่ย ครับ นะก่อด้วยเขาเรียกว่า ก่อด้วยอิฐนะครับ อันนี้รูปตั้งของเทวสถาน นะครับอาจจะเป็นรูปเคารพหรือรูปของ ศิวลึงนะครับ นี่คือคันคฤหัสถ์นะครับ นะครับ นี่คือคันขนาดฐานโยนีเขาเรียกฐานโยนี นะครับ อันนี้คือท่อโสมสูตรนะครับ ก็จะออกมาทางนี้นะครับ ท่อโสมสูตร อันนี้คือ ที่ตั้งของรูปปั้นเคารพหรือว่าศิวลึง นะครับ นี่คือรูปปั้น นะครับ ข้างบนนะครับโอ้โหเป็นปล่องขึ้นมานะครับโอ้โห สูงมากครับผม ถือว่าสมบูรณ์นะครับที่สุดของตรงนี้นะครับ